มันบ่ใหญ่หรอก
โอ้พาเบิ่งหมูป่า
เออนี่แหละ
เออ
หมูเมื่อซะ
มือจ้ะ หมูป่าผสมเนาะ
นี่ก็เรียกว่าโรดนี่
บัดนี้อั่น
จะเบิ่งที่ล่ะเขามีผล
บัดยามมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะดำคือแม่มันบ่พ่อ
ออกหลัง เครื่องเดือนเลยหมูมันตกใหญ่ต่อแม่มันหาย
ว่ากันธรรมดามันดำเลย
บ่
คันคือแม่นั่นแต่ว่าม่วนนี่เขาว่าหมูผสมมามันสิดำมาบุ่นดำมีดอกล่ะคือ
บ่ อ๋ออันคือจั่งพ่อมันนี่มาคนละพันธุ์กับแม่มันซี้บ่
เออ
หมูป่าพาเบิ่งฟาร์มหมูป่า
ตั้งแต่เขาสมมาแต่เขานะ
พันธุ์เดียวกันบ่บานกับพ่อ
จะ มาทายของอีฝนที่นี่งามแห้งนี่
บ่คนละพันธุ์
อืม
อุ้ยสมบูรณ์ซ้ำกันหมดเลยรุ่นนี้
พ่อกันคนละพันธุ์
มันแรง คอกมันใหญ่ขึ้นมันก็จะได้ลาย
ออกหลังประมาณ15มื้อพุ่นเด้เครื่องเดียมเด้
บ่ดำอยู่ดอกนั่น
อืม
ก็ม่วนนะ
ตัวนี้นั่นแล้วพอพันธุ์มันพอพันธุ์ตัวเดียวน่ะอยู่นี่
เออ
ลงเด้อแต่ให้มันเข้าไปหาแม่มันเบิด
ตัวลูกม่วน
อืม
ตัวแปดโตจะเบิ่งติบบาด
แม่มันน่ะสมมาแต่อื่น
สมบูรณ์แห้งว่ะ
เออ
ม่วนลูกมันจะมาผสม
อู้สมบูรณ์แห้งเนาะ
โอ้ยสมบูรณ์ใหญ่คัก
ลูกมันสองสามสุดนี่เด้อีนี่แต่ว่าแม่มันดื้อแห้งแม่มันกัด
เออ พอมัน พอมันคู่กับม่วน
ถ้าคลอดแล้วจักเดือนก็อ้ายผสมนี่
มันบ่พอ2 เดือนก็เอาเนาะ
บ่พอโอ้ยมันบ่หลายมือเลย
บ่หลายมือเด้มันหาเนี่ยว่ามันลูกกิน้นุ่มบ่ถึงเดือนมันหาเด้
โอ
บ่ว่าสมมัน
แม่มันนี่
หาสมอีกเลยเนาะ
หาสมต่อเลยเด้หมูมันขยายเร็วแห้งหมูหมด
หันว่าลงดอกนี่บ่เกิน 2 อาทิตย์ดอกขึ้น
เออ
แต่ว่าลูกมันเดี๋ยวพอเดือนแล้ว
ตัวนี้พ่อล่ะ
พ่อ
เดือนเลยนะตัวนี้จะบ่ทันพ่อ
พ่อแล้วแต่เฮาตะวันเขาพุ่นเว้ย ตะวันเขาต้นท่วงพุ่น
อันหมูน้อยจักเดือนสมได้พอ 3 เดือนบ่หรือ4
หมูแม่ใหม่
เดือน
ผมมันก็อยู่นำความสมบูรณ์มันล่ะเนาะคันมันสมบูรณ์มันก็ขึ้นไล่แล้ว
เออ สมบูรณ์ก็ขึ้นไวเนาะ3 เดือนเนาะ
แล้วมันก็สามารถสมกันเองได้
ร้านซื้อมาสองตัวเนี่ยกำไรเบิดเลยเด้นี่
ได้
อืม
ออกแต่สูตรสองสูตรของมัน
โอ้ยก็มันบ่
2,000
พาเบิ่งฟาร์มหมูป่าเด้อพี่น้องโอ้
ขายอีผล บ่คิดว่าสิขายหมูน้อยเด้สิ
อืม
แยกเลี้ยงต่างหากปีใหม่สิขายคิดว่า
อืมคนเอาว่าเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นกันไปขายทั้งพุ่นที่ละว่า